สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Jossy Berry ค่ะแล้วก็จะบอกว่าคลิปวันนี้นะคะในที่สุดพี่จอยก็กลับมา vlog สักทีนะคะหลังจากที่ไม่ได้ vlog มันนานมากแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราควรที่จะ vlog ได้แล้วนะคะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จอยจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปพายเรือกันก็คือว่าวันนี้พี่จอยนัดกับเจ๊อ้ำไว้นะคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปสวยๆแล้วก็สถานที่ที่จะไปเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากคือพี่จอยอะ save reference ใน Instagram ไว้แล้วนะคะก็จะเป็น feel แบบพายเรืออะไรประมาณนี้นะคะก็ปกติแล้วเนี่ยคือเราก็จะเคยได้ยินแค่ว่าแบบผู้ชายพายเรือใช่ปะแต่ว่าจริงๆแล้วกระเทยก็พายเรือได้นะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้พายเรือกันหรือเปล่านะคะชุดวันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบหวานๆเป็นแบบว่าสไตล์คุณหนูน่ารักนะคะจากร้าน Instagram Efi Apparel นะคะเดี๋ยวพี่จอยจะขึ้นชื่อไว้ให้ตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็วันนี้พี่จอยถือน้อง Chanel 19 ด้วยนะจ๊ะ
มันก็ประมาณว่าอยู่ๆอ่ะไอที่เป็นพระเอกอ่ะมันก็กลับไปเป็นอายุ18ใช่ป่ะแล้วมันก็หล่อมากมันก็กลับไปเรียนกับลูกพอไปเรียนกับลูกเสร็จใช่ไหม แล้วลูกมันอ่ะ ก็คือแบบหล่อแล้วลูกสาวก็สวยแล้วลูกสาวก็มีคนนู้นมาจีบแล้วไอ้พวกพระเอกอ่ะ
เออ
อุ้ยพระ ลงทางนู้นกันพระ
อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้มาด้วยกันใช่ไหม
ดีใจเลย ลงทางนู้นกันพระ
ใช่
ไปลงทางนู้นกัน
แล้วทำไม แล้วเห็นแล้วนึกถึง EA Care อะ
ไม่แต่สีเนี้ยมันไม่ควรจะเป็นพระมาสีนี้ไหม
แล้วอันนั้นคือเขาเป็นวัดป่าหรือเปล่าหลวงพ่อวัดป่า
ก็นั่นน่ะสิ แล้วมาเจอกันอีก
พระธุดงค์ เฮ้ยยังเล่าไม่จบเลยเมื่อกี้กำลังเมาหนังอยู่
เออมาสนุก
เรื่องอะไรนะเรื่องอะไรก่อน
18อะเกณฑ์
18 Again เป็นเกาหลีก็คือ
ใช่ เป็นเกาหลี
เวอร์ชันเกาหลีเอาจากหนังฝรั่งมาทำ
ใช่
เจ๊อ้ำเขาก็มาแนะนำเพราะเมื่อคืน
แบบ ใช่
นอนกี่โมงเมื่อคืนนอนกี่โมง
ตีสี่
ตี 4ร้องไห้ตาบวมไม่ได้หลับได้นอ้น
โอ เศร้ามากเลยอ่ะเป็นอะไรที่แบบว่า
<laughs>
อยู่ในจิตใจเราอ่ะถ้าเราย้อนกลับไปได้อ่ะเราอยากย้อนไปบ้างไงนึกออกปะ
อ๋ออยากย้อนไปตอนอายุ18
ใช่ถ้าย้อนไป18อ่ะจะยังไม่มีผัว
ไม่อยากย้อนเพราะตอนนั้นหัวโปก
ไม่จะไม่มีผัว
อ๋อ
เพราะว่าตอนเนี้ยเราจะได้มีผัวเยอะเยอะได้
โอเคอ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปไหน
พอเรามี
เล่าก่อน
ไป บึงอะไรวะ
<laughs>
ไปศูนย์ออกกำลังกายกายภาพบำบัด
ไม่รู้แต่ว่ารู้แค่ว่าตอนนี้หิว
ศูนย์ออกกำลังกายกายภาพบำบัด
ไม่ใช่ หนองบอน
เออนั่นแหละ
<laughs> รู้แต่ว่าตอนนี้หิวเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินก่อนนะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่สถานีหมอชิดนะคะเดี๋ยวเราจะไปลงที่สถานี
ใช่ ก่อนถึง
โอ้ยก็พูดไปเถอะว่าเป็นสถานีอะไร
เอกมัยหนึ่ง
ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทางแล้วนะคะใกล้ถึงแล้วอีกประมาณ17 นาทีใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะประมาณเกือบ10 โล
เกือบ10 โลเลยเหรอไกลเหมือนกันนะเนี่ย ถึงเหรอเจ๊อย่ามั่ว กระเทยถ้ากระเทยพูดให้หาร10นะคะ แต่ว่าถ้ากะละแมพูดให้หาร100
อุ้ยแรงมากเลยอ่ะ
วิ ได้เหรอ ทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ มันยังไม่มีคนล่องเรือมันจะต้องมีคนล่องเรือเต็มในน้ำอ่ะที่เห็นในรูปอ่ะ
ต้องเย็นกว่านี้หน่อย
ใช่ไหม
เดี๋ยวเราต้องมาเปิดเพลงไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่หนุย
เท่าพี่ไข่นุย รักพี่ไข่นุยคนเดียวนะพี่
เคยรักใครเท่าพี่ โอ๊ย อย่ากระชากผมเนาะ
เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะคะทุกคนเห็นไหมตรงนู้นจะมีเรือใบอยู่นะคะ
นี่เรานั่งรอแถวนี้ก่อน
นั่งรอก่อนเหรอนั่งรอจังหวะ
รอจังหวะ
เจ๊ไม่เดินไปสำรวจก่อนเหรอตรงนู้นมีสะพานด้วยนะสะพานใหญ่ๆ
เดี๋ยวจะมีคนแย่งที่เราหรือเปล่า
ไม่ดูเหรอไม่อยากเห็นเหรอ อะไรนะ
ผู้คนแย่งที่เรา
โอ้ยมันก็มีที่นั่งเยอะอยู่หรอ
ไม่มันก็อยู่แค่นี้
เห็นไหมตรงนู้นมีสะพาน
ไม่มีใครเล่นเลยอ่ะ
ใช่คือตอนนี้มันยังไม่มีคนเล่นเพราะมันอาจจะยัง
ร้อน
ร้อนอยู่เพิ่งจะบ่าย 3นะตอนนี้
หรือว่าเราจ้างให้เขามาเล่นกันแล้วเราก็จ่ายเงินให้เขา
เอาไหม
บอกลองไปเล่นหน่อยสิอย่างเงี้ย
จ้างคนละเท่าไหร่ดี10,000
ไม่ให้คนละ
คนละแสนพอเนาะ
5 บาท
ฮะ
คนละ5 บาท เป็นทองให้เป็นทอง
นั่นไงนั่งอยู่กันเต็มตรงนู้นเลยอะ
นะ
5 บาทเป็นทองไม่ใช่เงินใช่ไหม
เป็นทองเป็นทองวันนี้พร้อมแถมทอง
เจ้หรือก็เราหรือว่าเราจะไปพายเอง
แต่ว่าถ้าเราล่วงไปเราว่ายน้ำไม่ได้นะ
ได้
แกเป็นตะเภาแก้วเหรอชาติที่แล้วอะ
<laughs>
ไปให้เขาดูมาใช่ไหม
มันไม่ลึกเจ้เนี่ยมันเป็นน้ำตื้นเจ้มีคนตั้งกล้องเลยตรงนู้นไกลๆอ่ะ
ตรงไหน ตรงไหนวะ
นู่นเห็นไหม
นะเขาแอบถ่ายเรา
นู่นเขาตั้งกล้องอยู่ไหมเขาอาจจะถ่ายวิวเห็นไหมเห็นขาตั้งกล้องไหม
เขาถ่ายตัวเองออกมาคนเดียว
อ๋ออุ้ย
ไม่ให้บ้าทำเป็นยืนโผล่มาแล้ว
วิเก๋เนาะเดี๋ยววันหลังถ้าหนูแอบมาคนเดียวหนูไปถ่ายมั่ง
ไม่เชื่อหรอก
<laughs> เจ๊แต่หนูไม่กล้าเดินลงไปตรงนี้อ่ะ หนูกลัวมันขย่มขย่มอ่ะแล้วก็จะตกอ่ะ
ไม่ต้องมันไม่มีคลื่น
แต่อยากพายเรือนะแต่ว่าแค่เดินลงไปตรงนี้ยังไม่กล้าเดินเลย
มันไม่มีคลื่น อุ้ยปลาดุ้มดุ้มไปเลยดุ้มไปเลย
วันนี้ อุ้ย เหรอ วันนี้จะบอกว่าอากาศดีด้วยนะ
พี่จอร์จ เฮ้ยบนนั้นเหมือนจะสวยเลยนะมีสะพานบนนั้นนะสะพานไม้นะ
เออเห็นไหมบอกแล้วว่ามีสะพาน
สะพานไม้นะ
หนูกลัวความสูงขึ้นไม่ได้
ต้องไปที่ฉะเชิงเทรามีสะพานไม้
แต่จำได้ว่าในรูปในไอจีอะเจ้มันไม่ใช่โป๊ะนี้อะ
มันมีโป๊ะไหนอีกหรอ
มันจะเป็นไม้สวยๆเดี๋ยวหนูจะเปิดให้เจ้ดู
ก็นั่นไงตรงนั้นไงเป็นไม้มันต้องยื่นออกไปมันถือเป็นไม้
อ๋อเราต้องเดินไปตรงนู้นใช่ไหม
เออพี่จอยอย่าเห็นนะเถียงเจ๊อ้ามไม่ได้นะเจ๊อ้ามรู้
โอเค เออหนูก็ว่ามันไม่ใช่อันนี้ไง
อันนี้โพสต์ตั้งแต่เมื่อคืนปะ
2,000 years later.
เจ๊รอหน่อย หนูกลัว เจ๊อ้ำเดินไวมาก เจ๊โยกไหม แล้วเจ๊อ้ำใส่รองเท้าส้นสูงอะลงไปเลยอะพี่จอยจะต้องถอดนะทุกคน แล้วก็จะเดินเท้าเปล่าเอา เพราะว่ากลัวตกน้ำ ตอนนี้เราเดินลงมาแล้วนะคะ คือตอนที่มาถึงอะลืมบอกไปว่าสถานที่ตรงนี้เรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็จำไม่ได้ละว่ามันคืออะไร น่าจะเป็นศูนย์กีฬาทางน้ำหนองบอนนะ
รอไปทางนู้น
อ๋อ แล้วเราไปไม่ได้เหรอ เพราะเขานั่งอยู่ใช่ปะ
ใช่
นี่กำลังจะมีคนลงเรือแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศแบบดีมาก ลมเย็นสบาย อยากนั่งเรือเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่จะมา นั่งเรือหรือว่ากีฬาทางน้ำต่างๆเนี่ยจะต้องแบบว่า สมัครเป็นรายปีนะคะ แต่ว่าราคาไม่แพงมาก พี่จอยดูราคามาจะอยู่แค่แบบหลักสิบหลักร้อยนะคะ ไม่แพงเลย แต่ว่าอาจจะต้องจองกันนิดนึงนี่ ตรงนี้เขาก็ถ่ายรูปกันเห็นไหม เออ สวยงาม พี่อ้ำถ่ายอะไรอ่ะ
ดูว่ามันสวยไหม
อ๋อ
ก็รอเวลา
คือแต่หนูอะตอนนี้ไม่กล้าขยับเยอะเพราะกลัวตก
ไม่โตเราอย่าอยู่อย่าเข้าไปกล้องเราก็เดิน
เออ แล้วเนี่ยดูเจ๊อ้ำเก่งมากใส่รองเท้าส้นสูงเนี้ยเดินมาตอกแตกตอกแตกจากนู่นอ่ะ
ก็เดิน
เก่งอ่ะ แล้วเดินไวมากเดินตามไม่ทันเลยอ่ะ ไม่กลัวตกน้ำเลย
เร็วมาถ่ายรูป มาถ่ายรูปเร็ว
ถ่ายอะไรอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยสวยดีถ่ายไปก่อน
หรอ ไปเข้าเฟรมดิอ่ะ เนี่ย จะวอล์กอยู่ จะได้ดู
เนี่ยแบบเนี้ย
จะให้ไม่เอากล้องใหญ่หรอ
เนี่ยเงี้ยสวยดีเห็นปะ
อ๋อ ตรงนี้ เออ เออ ได้ได้ เอากล้องมือถือเนาะ เขาพายแรงมากเลยอะดูดิ เขาส่งตัวได้ไงเนาะ
มันเหมือนไม่ใช่ทรงแบบพี่เจเล่นอะ เจเล่นมันเรียบเลยอะ
อืม
ทำไม
นี่ตอนนี้เราเริ่มเห็นคนแบบว่าล่องเรือออกไปกันแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เยอะมากอ่ะ คือถ้าเกิดว่าอยากจะให้สวยนะ มันจะต้องแบบว่ามีคนล่องเรือเยอะๆในทะเลสาบแบบนี้ แล้วเราก็จะไปยืนถ่ายกันตรงนี้ ตรงโป๊ะแบบนี้ อันนี้คือจาก reference ที่เราเห็นมานะคะ แบบนี้แล้วก็จะมีเรือใบเต็มเลยเห็นไหม ตอนนี้นะคะทุกคนเป็นเวลาประมาณ 5:15 โอ้โหเพลงล็อกมาก
พี่จอเราต้องมารอตรงนี้หรือเปล่าเรียกรถแล้วรอตรงนี้หรือเปล่า
ฮะ ก็เราไปที่ทางเข้าก็ได้เพราะมันมีที่ขายน้ำเราจะได้ไปกินน้ำไง
อ๋อ
ไปซื้อน้ำกิน
แต่เมื่อกี้มันมาลึกมากเลยนะ
ไม่ลึกหรอกนิดเดียวเองนั่นนะเห็นละตรงนั้นนะเห็นขอบอยู่
ทางเข้า เข้าออกคนละทางเด้อใครจะมา เข้าข้างหน้าออกข้างหลัง
ก็มารับเราตรงทางเข้าแล้วเขาก็ขับออก
ก็คือจะออกข้างหน้าเข้าข้างหน้าเข้าข้างหลังก็ได้พี่อ้ำไม่ว่า
ไม่ได้เพราะพี่จอยยังไม่ได้ผ่ากี
จอไม่ว่า
<laughs> ตอนนี้นะคะก็จะมีคนมาเปลี่ยนเรื่องเห็นไหมก็จะมีคนมาออกกำลังกายกันเยอะมากเห็นปะ
มีนกเยอะเนาะ
ใช่แล้วบรรยากาศช่วงเนี้ยตอนนี้คือมันกุมภาใช่ปะเดี๋ยวจะเริ่มร้อนละ
ใช่
จริงๆพี่จอยว่าถ้ามาสักธันวาเนาะเจ๊เนาะธันวามกราต้นๆอะไรเงี้ย
เอาจริงๆตอนเนี้ยก็คือร้อน
จะดีมาก ตอนนี้ร้อนแต่สำหรับพี่จอยคืออุ่น
แล้วก็หิวน้ำด้วยแล้วก็PM เยอะมากตอนเนี้ย
ใช่เพราะฉะนั้นต้องปิดหน้ากากนี่ใส่หน้ากาก
ทั้ง PM ทั้งโควิดนะคะเราต้องป้องกันนะคะ
ระยะ ใช่ไหม เออ
ใครที่อยู่ในระยะกักตัวนะคะ ห้ามออกจากบ้านนะคะ ต้องอยู่ที่เมืองทิพย์เท่านั้นนะคะออกจากเมืองทิพย์ไม่ได้นะคะ
ต้องอยู่ ใช่เดี๋ยวจะโดนลอบปลงพระชนม์
ใช่จะโดนนะคะ อย่าให้เห็นนะ
ใช่อ่ะพี่อ้ำบอกลานิดนึง
ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเต้นให้ดูเพลง
นะ เออ
เอาสามเพลงแล้วก็ไม่เอาเอาสามเพลงเดี๋ยวตาย
โอเค เอา สามเพลงเท่ากับลอบปลงพระชน
บอกว่าชวนก็เอาเป็นว่า ใครที่ดูคลิปนี้
<laughs> พี่อ้ำเดินมาอีกนิดนึงเพราะมันเห็นถังขยะ
อุ้ยเดี๋ยวเป็นพรีเซนเตอร์ถังขยะไม่เอานะตาพิเศษเห็นนะ
<laughs> โอเค
ก็คือใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะ
อุ้ย หล่ออะนะผู้ชายมาวิ่ง ไม่ได้ปิดคลิปแล้วเลย
ก็ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะฝากไปติดตามเพจ
<laughs> ค่ะ
AUM BELLEZZA กับ YouTube อ้ำเบเลซ่าด้วยนะคะ
งงมากบอกให้ปิด <laughs> ขายของเฉย
ขายของนะคะ ตามนี้แหละค่ะ
เออ
ไปติดตามนะคะ แล้วจะเจริญรุ่งเรืองนะคะเงินเยอะแยะนะคะ
โอเคแล้วก็ถูกหวยด้วยเพราะว่าถูก
ถูกหวยด้วย4 งวดติดแล้วค่ะ
สี่งวดติดแล้วนะจ๊ะ
ใช่วันนี้วันหวยออกถูกอีกแล้วเล่นเลขเดียว
ใช่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เลขแล้วก็อยากถูกหวยทุกงวดก็ฝากติดตามเพจอัมเบริซ่า
ใช่แต่ เดี๋ยวจะบอกตัวเดียวแล้วไปเติมเอาเอง วันนี้ก็บอกพี่จอยไปว่าเลขอะไร
เลข9
เห็นมาแล้วก็มา 97
ออก 97วิอย่าไปบอกเขาว่าถูกใต้ดินสิ
ไม่ได้บอกว่าถูกใต้ดินเลยเออยังไม่ได้พูดยังไม่ได้พูด
อ้าวเหรอ <laughs> โอเคโป๊ะเอง
โอ้เลิกลัก
สองตัวท้ายไหมสองตัวท้ายลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
โอเค
อยู่ไหนวะเนี่ยถูกมา3ใบชุด3ใบ
รู้เรื่อง เออโอเครู้เรื่องไปค่ะแม่วันนี้ก็ขอจบแถลงการจากเมืองทิพย์เพียงแค่นี้นะคะลาไปก่อน
คลิปเพียงเท่านี้ ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย
<laughs>